คลิปนี้นะครับคลิปนี้เราจะพาไปเล่าลือจากสถานที่เคปฮาวนะครับ ไปดูกันเลย พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่สถาน หมู่บ้านเคปฮาวนะครับเขาว่ากันว่าไม่มีใครลงเลย พวกเราจะไปเล่าประวัติทุกสถานที่ใช่ไหมต้นข้าว ตอนนี้มีคนลงเคปฮาวนะครับ เรากำลังจะไปล่า ไปหยิบตอนนี้พวกเราไปหยิบอาวุธเพื่อไปล่า ไปท้าทาย สถานที่เคปฮาวนะครับ บ้านนี้นะครับเราก็มาถึงไอ้ข้าวเบาๆ สถานที่นี้นะครับก็คือเคปฮาวนะครับผมตอนนี้ เรา ที่ประวัติของสถานที่เคปฮาวไอ้ข้าวเบาๆหน่อย ปิดเสียง ตอนสถานที่เคปฮาวนะครับเขาบอกว่าที่นี่เขาทิ้งมา10 ปีแล้วใช่ไหม เขาไม่ใช่ครับต้องเขาบอกว่าเขาทิ้งมา16 ปีแล้วผ่านมานานด้วยนะครับเขาบอกว่ามันทิ้งมา600 ปีแล้วใช่ไหม แค่16 ปีเขาว่าบ้านนี้มีลูกมีพ่อแม่สามีภรรยาทะเลาะกันนะครับ เขาก็เลยทะเลาะกันพ่อนั้นเอาไปเอามีดมาฆ่าแม่ตนเองไปฆ่าภรรยาตัวเองเหลือแค่ลูก ลูกนั้นลูกเขานั้นก็ โดนพ่อทิ้งไว้ ไปทิ้งอยู่ที่กลางป่า สามีภรรยาไม่ใช่ภรรยาของเขาก็รู้สึกแค้นมากก็เลยฆ่าสามีตัวเองจนตายนะครับ เกี่ยวกับบ้านนี้ ครับบ้านนี้ สถานที่เคมฮาวเป็นสถานที่ ถูกทิ้งร้างเอาไว้บ้านโทรมไปหมด บ้านนี้นะครับก็เกี่ยวกับมีพ่อกับ มี สถานที่นี้นะครับบ้านนี้ก็คือมีพ่อกับแม่มีพ่อกับยายกับลูก กับหลานนะครับหลาน กับหลานจะเบื่อก็คือพ่อไปยืมเงินแม่หรือ ยายก็คือเป็นแม่ของพ่อ พ่อนั้นไปยืมยายไปยืมเงินยายยายบอกว่าไม่มีเงินให้แล้วแล้วบ้านแล้วพ่อนั้นก็โกรธมากพ่อนั้นโกรธก็คือ ไปเอามีดมาแทง สถานที่ ไปแทงยายลูกนั้นเขาก็รู้สึกกลัวก็เลยวิ่งออกจากบ้านนี้ไปทันที ลูกเขานั้น ก็รู้สึกสงสารยายแล้วยายนั้น ก็ไม่ได้แค้นก็เลยขึ้นไปสู่บนสวรรค์ไม่ได้ลงมาแก้แค้นเขาไม่โกรธลูก แล้วลูกเขานั้นกำลังขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็พุ่งชนตรงบ้านนี้เต็มๆนะครับ แล้ว ก็บ้านนี้ก็ถูกทิ้งร้างมาเลยนะครับ และโรงเรียนนี้นะครับโรงเรียนนี้เกี่ยวกับเรื่องเป็นเด็กคนหนึ่งโรงเรียนนี้ ถูกทิ้งร้าง ครับตอนนี้ผมขอฆ่าคนแป๊บนึงครับ โรงเรียนนี้ก็คือโรงเรียนนี้มีเด็กสาวคนหนึ่งที่โดนพัดลมพัดหัว จนหัวตนเองนั้นขาดเด็กผู้หญิงคนนั้นก็คอขาดแล้วเด็กผู้หญิงก็แค้นเพื่อนๆกับครูมาก ก็เลยหลอกหลอน โรงเรียนนี้ก็เลยถูกทิ้งร้างโดนเผา โดนบ้านนี้ก็โรงเรียนนี้ก็ถูกเผาทิ้งร้าง แล้วเด็กคนอื่นก็ย้ายออกจากก็ขอลาออกจากโรงเรียนนี้เพราะว่าโรงเรียนนี้มีเด็กสาวคนหนึ่ง ถูกพัดลมพัดหัวตาย ก็เลยมาแกล้งนะครับก็เลยถูก โรงเรียนนี้ทิ้งร้างไว้ทันทีนะครับ มาผมจะไปท้าทายกันเลยครับ เฮ้ย แน่จริงผีที่สถานที่เคปเฮาออกมาเลย ตอนนี้ พวกเราก็เดินออกไปกันเลยครับ แล้วเขาว่ากันว่ามีผู้เล่นคนอื่นที่ได้ยินเสียง คนโดดร่ม แต่ได้ยินเสียงคนโดดร่มก็หาไม่เจอ ก็เลยเป็นโรงเรียนที่อาถรรพ์มากเป็นหมู่บ้านที่อาถรรพ์มากๆ ตอนนี้พวกเรากำลังออกจากที่สถานที่เคปฮาวนะครับ แล้วเราก็ออกไปกันเลยทันที ไปกันเลยครับเดินออกไปจากที่นี่ แล้วก็หมู่บ้านคีพฮาวก็ไม่มีใครเคยลงอีกเลยเพราะว่าบางทีก็ได้ยินเสียงคนว่ายน้ำ ก็ไม่มีใครหาเจอเพราะว่ามีผู้เล่นหลอนมาหลอกหลอนนะคะเป็นผู้เล่นก็คือจำปี2493นะครับ ที่พี่ใบเฟิร์สที่เขาเจอ นะครับผม เราก็เลยรีบออกไปจากที่นั่น ผมก็เลยมาเล่าประวัติของที่สถานเคปฮาวนะครับ เราก็อย่าไปลงสถานที่เคปฮาวอีก เพราะว่า พี่ใบเฟิร์นดอลล่า พี่ดอลล่าใบเฟิร์นแคนดอลล่าใบเฟิร์นนะครับ เขาโดนสถานที่เคปฮาวถูกทิ้งถูก โดนหลอกไว้เฉยๆนะครับไม่ได้โดน นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะรีบไปจากที่นี่แล้วนะครับ ไปกันเลยครับ ก็เรารีบมาฟาร์มของก่อนนะครับ แล้วที่นี่เรา จำปีนั้นจำพี249เป็นผู้เล่นใหม่ เขา บางทีเขาก็ยืนนิ่ง เขาไม่ทำอะไรเลยยืนนิ่ง แล้วเขาก็ ดีๆก็ไปยืนอยู่บนต้นไปยืนอยู่บน บ้านชั้นสองทันทีเลย เราไม่ควรลงแล้วนะครับเคปทาวน์ ตอนนี้ผมขอไปฆ่าคนก่อน เอา